ATLAS สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมารีแอค MV เธอมีความหมาย <laughs> ตอมอรีแอค ตอนที่โปรโมทเพลงเนี้ย เราอ่านโปสเตอร์อะเรารู้สึก เฮ้ยพี่ชื่อเพลงมันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่กับชื่อเพลงที่มีชื่อว่าเธอมีความหมวย ซึ่งตอนแรกคืออ่านเป็นหมวยแก คือแกลองไปอ่านดูดีๆ แกจะอ่านเป็นหมวย เชื่อฉันนะจ๊ะ ตอนแรกก็คือเธอมีความหมวย เฮ้ยเพลงตรุษจีนหรือเปล่าวะ เฮ้ยงงมาก ก็เลยวันนี้ก็เลยได้รู้แล้วว่ามันคือเพลงเธอมีความหมายนะครับผม เราก็เลยอยากจะรู้ซิว่า ATLAS เนี่ยจะบรรยายความหมายของเรามาเป็นยังไง และความหมายที่ ATLAS สื่อเนี่ยจะเป็นยังไง และเธอจะมีความหมายต่อ ATLAS ขนาดไหน เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก่อนไปนะครับผมใครอยากแนะนำคลิปอะไรของ ATLAS หรือของคนอื่นๆนะครับผมสามารถแนะนำได้ที่กลุ่มเลยนะจ๊ะ โอเคจ้าไปฟังเธอมีความหมายกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค เธอมีความหมวยเนี่ย แกไม่อ่านเป็นหมวยยังไงก่อน อุ้ยขาใครอ่ะ
ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า
อ้า ว <laughs> คือเมื่อกี้ความคิดในหัวใจอ่ะคือแบบ เฮ้ย น่องที่ฉันคุ้นเคย น่องที่ฉันใฝ่ฝันอยากจะหยิกสักครั้งในชีวิตนะครับผม ไม่ผิดจริงๆ กับน่องภูมินะจ๊ะ ไม่เป็นไร ไม่ขัดละ รอบแรกเราจะไม่ขัดนะทุกคน เดี๋ยวรอบสองเราอาจจะมีการหยุด pause หยุดเอยใดเอยช่วงนี้เราขอฟังยาวๆก่อนนะจ๊ะ My Treasure
ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า ไม่มีคำใดมา
น่ารักอ่ะ
ท่าทางแบบนั้นของเธอ
เออได้ เออ มีกระด้วย มีกระบนใบหน้า
แววตาแบบนั้นของเธอ
ว้ายเช็ดเลย
ฉันไม่เคยเจอจริงๆที่เธอเป็นเธอแบบนี้
โอ้ย เอ้ย เมนกันหนึ่งเมนเว้ย
Oh, you are my treasure.
ว้าว อุ้ยไหนรอ
เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เดินมาให้ฉันได้เจอ
อุ้ย อุ้ย
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้
ว้ายพี่แจ๊บ
ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าจะให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา
อุ้ย
baby
จัสมินเหรอ
ช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
อุ้ยไหนหล่ออ่ะว้ายน้องมาริ
ดูเธอยังไม่ค่อยชินเท่าไรแต่เตรียมใจรับเอาไว้ก็พอดูทางข้างหน้านั้นดีเป็นทางที่เราจะไปกันต่อ
มู น
Just take our time and come on. Just take my hand and come in.
โอ้
จะทำให้ดีที่สุดจะให้
ยจัด สวยครับปอเด้อเฮ้ย
ที่จะยอม
โอ้ยล่างผมทองอ่ะ
อยากอยู่ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอเดิน
โอ้ยพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดหล่อมากเลยอ่ะ
อยากหยุดเวลาเอาไว้ Oh you are my treasure.
โอ้ยเนี่ยอุ้ยขนลุกขนลุกว้าย
เธอฉันมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา
อุ้ยเพลงนี้ฉันว่าจะเป็นเพลงเศร้าอ่ะ อ้าวเพลงดีมากเลย เอ้ย ม้วนผมดำดำปีเลยอ่ะ
ฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง
อ้าว
เอามันที่ขึ้นมากลาง
อ้าว
ใครแน่ๆคิดขึ้นมาคว้างโดนจะได้เข้ามายุ่งเดี๋ยวได้รู้กันคิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครก็ไม่ชิดอีกสักนิดก่อนจะปล่อยไม่ให้ไปฉันก็ขอตั้งแสงเงาจากวันวันอันเก่าๆก็ชิดมือเปล่าๆโลกฉันไปมีแค่เรา
อุ้ย อุ้ย เสียงคนละโทนโว้ โว้ โว้
Need to know that you're proud of me ถ้าเธอไปที่ไหน yeah I'm following ไม่มีนาทีในที่ no way I'm doubting I got the map the ship you captain so take me on a journey where the oceans bloom blind
โอ้ my god ม้วน
I need saving you got the treasure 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 now baby
ฉันต้องแรปโว้ ว้าว โอ้ยสวยปอดเออเต้นให้สาวดูไปเลยจ้าเต้นให้สาวดูไปเลยเออ เบเบ คือไม่ได้ฟังเนื้อเพลงเลยอ่ะอุ้ยจัดสวยมาก โหเพลงนี้อ๋อเพลงมันเป็นท่าคาวบอยอ่ะ ซกปืน เอา จะยิงปืนโดนระเบิดตูม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรอบแรกสำหรับการ reaction นะครับผมโอ้ยไม่เคยผิดหวังเลยกับโซโซ่อ่ะคือถึงจะ ผิดหวังเรื่องวงเฮ้ยฝ่ายนะครับผม แต่เรื่อง MV เอ่ยฝ่าย production ฝ่ายทีมฝ่าย costume ฝ่าย MV ทุกอย่างเราขอชื่นชมเรารู้สึกว่า เฮ้ยแก ลูกชายเราคือ ดีงามพระราม9พระราม8มากๆเลยนะครับผมแต่เราจะไปดูความดีงามกันอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะหยุดพอดแบบ รัวๆรัวๆบอกไว้ก่อนถ้าใครอยากฟัง recap ฟังต่อแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญอีก5นี่เฮ้ย ออกได้เลยจ้าป้าเพื่อนงานเวลาไปดูกันอีกรอบกับ เอเอเอ เธอมีความหมาย My Treasure
ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า
คือมันน่าจิกแกมามันปุ๊บปุ๊บปุ๊บตุ๊กตุ๊กตุ๊กอย่างเงี้ย
ไม่มีคำใดมาแทน ท่าทางแบบนั้นของเธอ
ดาราท่านหนึ่งคือเปิด MV เวอร์ ฝรั่งหนึ่งมีกระ Most Wanted High Reward Jasmine เออโอ้ยแต่มันก็คือรูป Jasmine เลยนะ เอาตรงคือตอน teaser เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีรูปฟีบด้วยแก มีรูปฟีบอะไร วิ spoil อะไรแป๊บนึงนะ อ๋อ เป็น Wanted ไม่แน่เพลงต่อไปของ4EVE อาจจะชื่อว่า Wanted ก็ได้นะอ๋อ ใช่ไหม มันอาจจะไม่ใช่รูปที่เอาไว้แบบ ตามหาคน แต่มันคือรูปที่เอาไว้ spoil อัลบั้มเอ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ เรามาคุยเรื่องแทดกันดีกว่า แทดชุดหนังแล้วอันเนี้ยคือ ถูกใจฉันเวอร์ ถูกใจจับใส่จูจับใส่จูมาก ตรงที่ว่า เฮ้ย แทดได้ร้องแก แทดได้ร้อง เนี่ยคือเดือ
ที่เธอเป็นเธอแบบนี้
costume ดีนี่ แล้วเขาจับเมนกันเหนือเมนฉันไม่อยู่ด้วยกันใช่ไหมเหนือเมนฉันคือภูมิแล้วใช่ไหมใช่ป่ะทุกคนเหนือเมนฉันคือภูมิใช่ไหมไม่ใช่ม้วนเนาะม้วนคือลูก เออม้วนคือลูก แทดคือเมนเหนือเมนคือภูมิม้วนคือลูก ใช่ ท่องไว้ลูกเหนือเมนเมนโอเค ไหนไหน Wanted อ๋อ นั่นไง ใช่ป่ะมันเขียนเออ Wanted ตาออม หุย แต่ทรงผมเหมือนตอนให้ฉันในเป็น เนี่ย แสดงว่าเขา spoil ว่าแบบอยู่จักรวาลเดียวกัน เฮ้ย ไม่แน่นะ อาจจะเป็น feel แบบ จัสมินคือเป็น คนเล่น MV ต่อไปของ 4EVE ก็เป็นไปได้นะ แบบว่า เฮ้ย นี่คือหัวโศก อีก7คนคือแบบลูกน้องอย่างเงี้ยที่แบบว่า wanted แต่จัสมินคือ most wanted คือต้องการมากที่สุด สู เฮ้ย ขี้มโนเวอร์ ชอบท่อนนี้ แล้วไนท์คือดีมากไนท์ไนท์ฉัน love you ฉันรู้สึกว่า look นี้ ฉันชอบอันนี้ตรงที่ว่าพี่จู โทนเสียงในการร้องพี่จูเปลี่ยนไป คนละ feel กับอะไรนะ ไฟมันดำไม่ได้อยู่ไม่ได้แย่นะมันคนละ feel แล้วทุกคน เฮ้ย
ทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เดินมาให้ฉันได้เจอ ให้ตายก็ปล่อยเธอไป
ฉันชอบพี่เซตพี่เซตคือ เอาจริงๆป่ะ เราไม่ได้คาดหวังเลยเว้ยว่าพี่เจตจะอยู่ center อะเพลงเนี้ย เราคิดว่าไม่ม้วนก็แบบพี่จูอย่างเงี้ยมันดูเป็น look แบบคาวบอยคาวบอยอะโอ้ get ปะแต่พี่เจตอยู่ตรงกลาง แล้วคือพี่เจตคือผมทรงนี้คืออ้าวโคใจเวอร์ พี่เจตเต้นลายสวยขึ้นเยอะ ฉันรู้สึกแบบ ฉัน love ลายเต้นนี้พี่เจตมากนะครับผม จัดมุมนี้สวยมากเลยจ้าเมื่อไหร่หนูจะเด จัดนิก้าชัยน่า ปอยฟีลลิ่งอะเมื่อไหร่จะเดโลขนาดโลเวอร์
ได้มันไม่มีเวลา baby baby
Baby
เดี๋ยวคงไม่ใครแย่งเธอ
โอ้ my โอ้ my โอ้ย เคยเห็นใครสวยอยากร้องไห้ปะ สวยมาก ฉันจำวันที่น้องเข้ามา คอมเมนต์ฉันในตอนฉันดู4EVE ได้อยู่เลยอะ น้องสวยแถมยังจิตใจดี Oh my god
สุดใจยังไม่ค่อยชินเท่าไรแต่เตรียมใจ
โอ้ยลูกหล่อมากเลยอะและเสียงคือหล่อมาก เสียงแรปนี้เรารู้สึกว่าครั้งนี้ให้แรปเมลออนคือ เอาแรป ให้แรปเมลออนคือ MVP นะครับผม
รับเอาไว้ก็พอดูทางข้างหน้านั้นนี่เป็นทางที่
โอ้ยสวยอะอยากร้องไห้เคยเห็นใครสวยอยากร้องไห้จุอยากร้องไห้ปะ
เราจะไปกันต่อ
Just take our time and come on.
หลังหล่อมากเลยอะอันนี้ขนาดยังไม่ได้ถอดหมวกนะแกยังไม่ได้เห็นผมทองนะ
Just take my hand and come in จะทำให้ดีที่สุดจะให้มันคุ้มกับที่ที่ยอม อยาก
โอ้พี่เจษ แกพี่เจษคือดีมากเลยอะเพลงนี้อะ
ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอ
แก มุมนี้อยาก capture อยากได้ภาพนี้เป็นภาพหน้าจอ
เดินไป อยากหยุดเวลาเอาไว้
พี่เจษผมทรงนี้คือดีมากเลยอะ
Oh, you are my treasure.
แล้ว blocking กับท่อนฉันชอบท่อนที่นี้ที่สุดทุกคนก็รู้ใช่ไหมอุ้ยหลังผมทอง อุ้ยผมหยิกอุ้ยม้วนผมแอบฟ้านะเนี่ย ฟ้าหรือดำฟ้าหรือดำก่อนมันอาจจะสะท้อนแสงฟ้าก็ได้ แต่พี่จูก็ผมดำพี่เจษผม น้ำตาลเหมือนกันละไนท์แทดน้ำตาล แต่ฉันชอบท่อนนี้อ๋ออันนี้เป็นแบบกล้องส่องทางไกลไงเป็นแบบท่าคาวบอยไงคาวบอยไง You're my angel ไม่ใช่ angel treasure เหรอ
อยากหยุดเวล
เราต้องมาดูว่าแต่ละคนท่าแต่ละคนต้องมีความหมายทุกคนดูนะ
Oh, you are my treasure.
นี่ไง นี่ไง ของพี่เจษน่าจะเป็นแบบปืนใหญ่ปืนใหญ่ ของม้วนเป็น กล้องส่องทางไกล ของไนท์น่าเป็นแว่นขยายมโนทุกคนเราต้องมโนเข้าไว้ของพี่จูคือปืนสั้น ของ ภูมิคืออะไรอะเชือกเหรอ ไม่รู้ว่าเดาไม่ออกแล้วอะ
You are my treasure.
ท่อนนี้คือดีมากเลยอะฉันรู้สึกว่า โอ๊ยมันดี ทุกคนฉันรู้สึกว่าฉันรีแอคแบบวุ่นวายวุ่นวายไปหมดเลยตอนนี้
เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำ
ให้ขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
ชอบท่อนนี้ แกฉัน เหมือนฉันฟังเพลง บอกไม่ถูกอ่ะมันได้ feel เกาหลีนะ แต่มันเป็น feel เกาหลีที่มันไม่ได้เกาหลีแบบเกาหลีแบบเกาหลีเกาหลีอ่ะเป็น feel เกาหลีที่มันมีความเป็นไทย มันเป็นเพลงที่เรารู้สึกถึงความแบบฤดูใบไม้ผลิเป็นเพลงที่ฤดูเข้าฤดูร้อนไปฤดูฝน มันเป็นเพลงที่แบบรู้สึกชุ่มชื่นอะภาพมันร้อนนะเว้ยแต่ทำไมฟังแล้วเรารู้สึกชุ่มชื่น ทุกคนเป็นปะ
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าจะให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby
เป็นท่าเกี่ยวเป็นท่าแบบส่วนใหญ่เป็นท่าปืนเนาะแล้วก็มีแบบ เชือกเป็นคาวบอยคอนเซปต์คาวบอยเข้าใจ Hey yo hey Hey yo hey
ฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง ATLAS เอามันที่ขึ้นมา
ATLAS เออ ATLAS ดีขอฟังแรปใหม่ แกจบจากนี้เราต้องไปฝึกร้องกันนะแก
ฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง ATLAS เอามันที่ขึ้นมากลางใครแน่ๆคิดขึ้นมา
เอาแผนที่ขึ้นมากลาง
วางโดนจะได้เข้ามายุ่งเดี๋ยวได้รู้กัน
คิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครก็ไม่ชิดอีกสักนิดก่อนจะไว้ไม่ให้ไป
โอ้ my god หลังคือแบบ เรารู้สึกว่าหลังคือ มันดู high value มากเลยอะ
ก็ฟ้าใต้แสงเงาจากบนวันอันแสนเก่ากระซิบหูเธอเบาๆโลกทั้งใบมีแค่เรา
Need to know that you're proud of me ถ้าเธอไปที่ไหน yeah, I'm following ไม่มีหน้าที่ในที่
โอ้ยลู
no way I'm doubting I got the map, the ship, you captain.
ก ม้วน อ่ะ
So take me on a journey where the ocean's blue and blind in love.
โอ้ ยม้วน ดีมากเลย
Say that you need me too. Might be fine, but really I need saving. You got the treasure, treasure, treasure now, baby.
ว้าว คือมัน peak ตรงเนี้ยมัน peak กราฟมันขึ้น peak ปังปังอย่างนี้เลยอะแบบ get ปะตอนแรกแรปมาไหนไหนไหนกระโดดปังอย่างเงี้ยเราคือทะลุไปเลยนะจ๊ะ โดนจับแล้วจัสมินจะต้องยอมจำนนซะดีๆเนี่ย ผู้ชายเต้นให้ดูแล้วเนี่ยเห็นไหม เต้นแล้ว เธอต้องยอมจำนน <laughs> Hey yo hey Hey yo hey เออฉันเต้นได้แล้ว Oh my god พี่เจนหล่อมากเลยอะ เออ โดนจุดไฟใส่บอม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 แล้วบอ choreograph ก็คือเหมือนเดิมคุณทรายนะจ๊ะ <laughs> ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ React และก็ Recap เพลงนี้ แก เอาจริงปะตอนแรกคิดนะโอ้ย ATLAS มาเพลงเศร้าอีกแล้ว มาเพลงรักๆแน่ๆเลยแบบรักแบบ ฉันรักเธอแบบเพลงเฮอเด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 อแต่เราไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้ เราไม่คิดว่ามันจะมันขนาดนี้ทุกคนคิดเหมือนกันปะตอนฟัง teaser เรายังไม่รู้เลยว่าเพลงมันจะมันขนาดนี้อ่ะโอ้พอเราได้ฟังได้ดูเต็มๆแล้วเรารู้สึกแบบ รู้สึกอยากปรบมืออ่ะ รู้สึกภูมิใจ รู้สึกภูมิใจในลูกชาย ลูกชาย ลูกชายคนโตนะผม เรารู้สึกว่า เราได้ยินเสียงของทุกคนแบบมี quality เราได้ยินแรปที่มี quality มากขึ้น เราได้เห็นการเต้นที่มี quality มากขึ้น เราได้เห็น MV ที่มี quality มากขึ้นเอ้ย เอาจริงป่ะ ถ้าเพลงนี้เป็นเพลง title นะตอมอก็ไม่ติดนะ คือมันดีมาก ๆ เลยอะเรารู้สึกว่าอยากฟังทั้งวันนางเอก MV ก็สวยจัสมิน เฮ้ย อยากชมว่าเลือกนางเอก MV ได้ดีมากๆ MV ต่อๆไปขอเป็นนิก้า MV ต่อไปขอเป็นปอย MV ต่อไปขอเป็นฟิลเล่ง MV ต่อไปไทนอเอามาให้หมดเลยเป็นพี่หวายด้วยก็ได้ เอามาให้หมดนะครับผม บอกเลยว่า MV นี้ก็คือตัดคำว่าเธอมีความหมวยออกไป เพราะว่าจัสมินไม่หมวยจ้ะ เออ <laughs> เธอมีความหมายนะครับผมเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ตอมอรู้สึกว่า ดีและชอบ เอาจริงๆปะ รู้สึกไม่เสียดายเงินเลยอะที่เราถอยบ้านมา เออ เรารู้สึกไม่เสียดายเงินเลยว่าที่เราไปถอยบ้านมาตั้งสองอันอะ Oh my god มันดี มันดี มันดื้อนะจ๊ะ โอ้ยเรียกนานไปละวันนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมาถึงตอนนี้นะครับผมและก็ขอบคุณทุกคนที่ดูย้อนหลังด้วยนะครับผมฝากปั่นวิวเยอะๆนะครับผมปั่นไปเยอะๆเผื่อมีโอกาสสักวันตมจะได้เป็นตัวแทนทุกคนไปเจอน้องๆ เออ นะครับผมยังไงสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าการ react ของตมการ recap ของตมจะตรงใจทุกคน และทุกคนจะชอบกับมันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปเข้ากลุ่มนะจ๊ะ อยากให้ react คลิปอะไรไปส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มได้เลยจ้า วันนี้ตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอโอเอ เอโอเอ
และจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอ